สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่
ครับ
สิบสอง มิถุนายนครับเลข หก ตัวออก หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง สาม เลข สอง ตัวบนออก สอง สาม สอง สาม เลข สอง ตัวล่างออก แปด เจ็ด แปด เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสอง มิถุนายนครับเลข หก ตัวออก หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง สาม เลข สอง ตัวบนออก สอง สาม สอง สาม เลข สอง ตัวล่างออก แปด เจ็ด แปด เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสอง มิถุนายนครับเลข หก ตัวออก หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม หก สี่ แปด เจ็ด สอง สาม เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง สาม เลข สอง ตัวบนออก สอง สาม สอง สาม เลข สอง ตัวล่างออก แปด เจ็ด แปด เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ